1 สัปดาห์พุธที่แล้วไม่ได้มาเจอกันในช่อง YouTube เลยเพราะว่าฝ้ายก็ค่อนข้างยุ่งแล้วก็มีสืบคดีแพ่งช่วงนี้ก็มีทั้งคดีแพ่งคดีแรงงานนะคะค่อนข้างเยอะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นการซักซ้อมนะคะในตัวของพยานนะคะไม่ให้เกิดความ กังวลใจและก็ให้ตอบ ตรงตามจริงเกิดลำดับเหตุการณ์ที่ถูกต้องก็ต้องใช้เวลานิดนึง โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เนาะก็จะมาเล่าให้ฟังในประเด็นที่มีคนสอบถามกันเข้ามาหลายครั้งหลายหนแต่ว่า อาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าพิมพ์ให้อ่านเป็นตัวหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรวันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะในรูปแบบของเสียงบ้างประเด็นนั้นก็คือ ถ้าเกิดว่าลูกจ้างคนนึงเนี่ยขอลาออกนะคะและ ขอให้มีผลสิ้นเดือนสมมุติว่าฝ้ายเนี่ยขอลาออกแล้วให้มีผลสิ้นเดือนธันวาคมละกันแต่นายจ้างกลับบอกว่าไม่เป็นไรออกได้เลยออกเดือนพฤศจิกายนนี้เลยออกได้วันจันทร์นี้เลยนะคะ ไม่ต้องรอจนถึงเดือนธันวาแบบนี้จะถือว่านายจ้างไล่ออกหรือเปล่าและลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยหรือไม่ ในประเด็นนี้นะคะฝ้ายเคยเขียนไว้ในหนังสือเล่มเหลืองนี้ว่าแล้วก็โฆษณาหนังสือซะหน่อยนะคะเคยเขียนไว้ในหนังสือเล่มเหลืองนี้เหมือนกันนะคะว่ากรณีที่ลูกจ้างเนี่ยเขาเป็นคนลาออกจากงานเนาะแต่ว่ากำหนดวันที่จะมีผลเนี่ยยังไม่ถึงแล้วนายจ้างให้ลูกจ้างออกไปก่อนวันที่จะมีผลของการลาออกแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นกรณีที่นายจ้างเลิกจ้างนะคะ แล้วผลทางกฎหมายเป็นยังไง ผลทางกฎหมายเป็นแบบนี้ค่ะในกรณีที่ลูกจ้างยื่นใบลาออกโดยขอให้สัญญาจ้างสิ้นสุดลงตามวันที่ที่ระบุในใบลาออกหากนายจ้างให้ลูกจ้างออกจากงานก่อนครบกำหนดดังกล่าวไม่ถือเป็นการเลิกจ้าง ศาลฎีกาเคยตัดสินในคดีนี้นะคะว่าลูกจ้างเนี่ยเป็นฝ่ายแสดงเจตนาในการลาออกก่อนแม้นายจ้างจะไม่ได้แสดงเจตนาอะไรสัญญาจ้างก็ย่อมสิ้นสุดลงแล้วแต่อย่างไรก็ตามค่ะการที่นายจ้างให้ลูกจ้างออกจากงานก่อนถึงกำหนดที่ลูกจ้างแจ้งไว้นะคะก็จะมีผลทำให้ลูกจ้างเสียสิทธิ์ในการทำงานและเสียสิทธิ์ในการได้รับค่าจ้างจนถึงวันที่มีผล พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาแทนที่ฝ้ายจะยังมีงานอยู่และยังได้ค่าจ้างอยู่นะคะมันก็ทำให้ฝ้ายไม่ได้เลยผลทางกฎหมายคือนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะแต่นายจ้างยังต้องใช้ค่าเสียหายส่วนนี้ให้แก่ลูกจ้างนะคะโดยคำนวณตั้งแต่วันที่นายจ้างให้ลูกจ้างออกไปจนถึงวันที่การลาออกมีผลค่ะ เหล่านี้นะคะก็จะเป็นเรื่องจริงนะคะที่เราพบเห็นกันได้บ่อยๆแล้วก็เกิดเป็นคำถามไม่ว่าจะฝั่งแรงงานเองหรือฝั่งนายจ้างเองนะคะการหาข้อมูลความรู้เหล่านี้ไว้ก็มีประโยชน์กับตัวท่านนะคะก็ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาหน่อยก็ลองไปอ่านติดตามเพจเรามีความรู้ให้ในทุกเช้า หรือถ้าเกิดว่าชอบฟังก็มาฟังได้ใน YouTube นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามกันเพิ่มขึ้นเนาะจาก100คน200คน300 400 500จนถึงวันนี้มี600แม้จะเป็นยอดติดตามกลุ่มเล็กๆนะคะแต่ก็สร้างกำลังใจให้กับฝ้ายแล้วก็ทีมงานนะคะขอบคุณมากเลยแล้วสำหรับใครนะคะที่ต้องการอ่านหนังสือเป็นเล่มหรือว่าข้อความเหล่านี้บทความเหล่านี้อย่างที่ฝ้ายเอามาเล่าให้ฟังโดยการรวบรวมไว้เป็นรูปแบบหนังสือเนี่ยก็สามารถไปซื้อหนังสือได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีจำหน่ายอยู่ประมาณ3ช่องทางก็คือว่า1ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะสาขาสยาม2ที่ศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็3ที่เพจของฝ้ายเองคลินิกกฎหมายแรงงานก็สามารถ inbox ไปสอบถามและสั่งซื้อได้ค่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่100เล่มหมายถึงรวมทั้ง3ที่100เล่มนะคะก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะจับจอง ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝ้ายและทีมงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะ